สวัสดีครับ สบายดีไหม
เป็นอะไรวันนี้ก็พูดอ่ะวันนี้ก็พูดอ่ะ
สวัสดีครับ
อะไร เอาไว้ดิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ค่ะตอนนี้นะคะกำลัง เป็นช่วงเวลานะคะเช้าวันเสาร์ค่ะเรากำลังเดินทางไปในเมืองนะคะเพื่อจะไปช้อปปิ้งค่ะเสื้อผ้านะคะของของหนุ่มๆเขานะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะวันนี้นะคะวันเสาร์อากาศดีมากๆค่ะอากาศเริ่มร้อนแล้วอุ่นแล้วนะคะ เที่ยงแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ซื้อ อาหารกลางวันมาด้วยเกปั๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาทานเกปั๊บกันค่ะ ของที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวทานอาหารกลางวันก่อนค่ะ เรามาดูเสื้อผ้าเด็กๆกันนะคะ เกปั๊บ ล้างมือหรือยัง
Was ist das?
เขาเขียนว่าของพ่อแล้วก็ของแม่ อันนี้มิดไมซ์ของคอลิน อันนี้ของมามี่ ของม้าหมี่ไม่ไปถ่ายใกล้ๆ ไปยืนใกล้ๆ ของม้าหมี่แล้วอันนั้นอะไร อันนี้ของโนอาสลัดอะไรอันนี้ปั๊บ
Normal.
น้องมา
Pormane
ปั๊บปี
vada berde çarçafım.
อันนี้อะไร ปั๊บปี โอ เค
Nein, habe ich doch gesagt, ist doch.
Ich sitze in Sonne.
ฮัลโหล เอาเบียร์มาด้วย กินเบียร์กันตั้งแต่หัววันเลย ทานเกปั๊บกันค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นอาหารกลางวันสำหรับเราของคุณแม่ก็จะเผ็ดหน่อยเนาะของลูกไม่เผ็ดค่ะ ของโนอาใส่สลัดหมดเลยใช่ไหมทั้งหอมทั้ง อ่าอะไรนะ โทมัโต้ด้วยใช่ไหมมะเขือเทศเนาะ ของปั๊ปปี้ไม่กินมะเขือเทศ อร่อยปะ ของคอลินใส่มะอะไรนะไม้ใช่ไหม
Mhm.
ข้าวโพดด้วยใส่ข้าวโพดด้วยของแม่เผ็ด
Komm.
<laughs> อันนี้ถูกด้วยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะแปดสวิตฟัง
Vom Kleider sind mit Bier gefüllt.
Haben da meine Döner rein.
Warte.
กวดเต
Weil, ja.
โอ้ ยัมมี่ยัมมี่ <laughs> โอ้โห อร่อยไหมมิสบีแบบอ่า
Hast du Zwiebeln gefunden?
Ich stelle mir gerade die Mul noch.
กินอาหารกลางแดดกันค่ะ อากาศยังเย็นๆอยู่
Ja.
แม่สบายกันจริงๆเลย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห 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 ใครก็ปูที่นอนให้นอนนะนี่ นอนอาบแดดไม่พอห่มผ้าด้วยเนาะ ในร่มมันยังเย็นๆอยู่นะคะ แต่ว่าตรงแดดก็ร้อน ไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ จะมาล้างรถนะคะ ให้ดูดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างรถแล้วค่ะ เพิ่งจะกินอิ่ม วันนี้ล้างสองคันเลย สกปรกทั้งคู่ คุณสามีก็ไปทำงานแล้วนะคะ จะไปพรวนดินหญ้านะคะ ส่วนเราก็ล้างรถ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสองคันค่ะ โอ้ อะไรเนี่ย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ฮะตอนเย็น
Hä? Alles für mich?
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็เย็นแล้วค่ะ ทำงานหนักกันทั้งวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มา
Bye bye.
โอเค โพสค่ะ
Zum Wohl, Schatzi.
โพสค่ะทุกคน โพสค่ะ
Prost. Hm?